มาครับ เย็นตาโฟทุกคน มาเด้อ กินเย็นตาโฟนำกัน มา คืออยากกินเย็นตาโฟ
พ่อทำอะไรคะ
กินเย็นตาโฟไหม
ไม่กินมันเผ็ด พ่อลองกินดูสิหนูบอกแล้วหนูไม่กินมันเผ็ด
อืม
นะ ขึ้นยากเลย นี่นะคะเราจะมา
อืม
บ้านเรา บ้านเรา
ไฟดับ2 ชั่วโมงก็จะได้กิน
ว้าว แค่
โอ้โห พิเศษ60 บาท คืออยากกิน เป็นไง มา
กินหมดแล้วค่ะ หนูกินหมดแล้วค่ะ
ร้านนี้อยู่ตรงข้ามบิ๊กซีด้วย บิ๊กซีอุบล
เราจะขึ้นบ้าน ว้ายบ้านแบบพันเลยนะคะเนี่ย
แบบ
โอ้ บ้านแบบพัน
หมูกรอบ เราเอาน้ำเย็นให้พ่อหน่อย
ค่ะ ได้ สไปเดอร์มาแล้ว
แบบ
นี่ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สไปเดอร์แมนมาแล้ว กลับบ้านสไปเดอร์แมนเสร็จแล้วก็เหนื่อยกินข้าว จ้ะ
อร่อย 60 บาท เอาขวดใหม่หน่อย ขวดนี้มันน้อย
โอเค สไปเดอร์แมนมาแล้ว
ข้างล่าง เออมา
มันแข็งนะเนี่ย แข็ง
เอาข้างล่าง ตัวข้างล่าง
นายมันจะเอาน้ำเย็นไหม
ข้างล่าง เห็นไหม ข้างล่าง ข้างล่างนี่ นี่ นี่
ไหน
ในตู้เย็น
ขวดใหญ่เกินไปนี่ โอ้
ปิดด้วย
โอ้โห
ปิดด้วย ปิดด้วยตู้เย็น
พ่อแซ่บเด้
แซ่บ เฮ้ย
หนูขอดมหน่อย
อย่าไปใกล้กล้อง
เผื่อสร้างบ้าน สร้างบ้าน สร้างบ้าน
วุ่นวาย วันหยุด ปิดเทอมอยู่นำกัน
อันนี้เรามันจะตกแต่งนะคะเนี่ย ตกแต่ง
อืม
สร้างบ้าน เสร็จแล้วบ้าน
โคตรแซ่บ
บ้านกูบอกบ้านมันบ้านมันครับ กูบอกว่าบ้าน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  ทำไมวิ่งไปอันนี้มา คุณพ่อ หนูว่าอยากดูวิ่งไปแล้ว
แซ่บ
ข้าหนูขอน้ำกินน้ำเป็นนิดนึง ให้หนูกินด้วย อ้าว มันหล่น
เอาตัวในตู้ ไปแล้วครับพี่น้อง ไฟดับ หมดแล้วอันนี้